สวัสดีครับ ผมวุฒิจากช่องอยากมีรถนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของผมนะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับ อี พี แรกเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูรถ รถเก๋งนะ เป็นรถเก๋ง VOLVO ครับ นี่เลย คันนี้อยู่ที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ คันนี้คือราคาแบบเล้ามาก ราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่น ครับ VOLVO เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่ารหัสท้ายผมจำไม่ได้ ทรงรถคือค่อนข้างสวยนะ ได้ล้อแม็กด้วยครับ ล้อแม็กก็คือเป็นล้อแม็กติดรถมา เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังติดเครื่องอยู่ ก็ลืมบอกไปครับ คันนี้คือวางเครื่องมาใหม่นะ เป็นเครื่อง J ครับ เครื่องหกสูบเรียง สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ ก็แจ้งลงเล่มแล้วนะ ติดแก๊สครับ คันนี้ติดแก๊สมาเรียบร้อย ลงเล่มเรียบร้อยครับ ติดเครื่องอยู่นะ เสียงแบบคือเงียบมากเนี่ยครับ ให้ฟังเสียงหน่อย ถ้าไม่ ถ้าไม่เจาะใกล้ๆคือแทบไม่ได้ยินนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวภายในเราค่อยดูกันครับ ดูข้างนอกก่อน ข้างนอกผมว่าค่อนข้างสวยนะ สีเขามีเก็บมา สีก็เจ้าของเก็บมาบ้างนิดหน่อยนะครับ คันนี้พี่เข้าไปซื้อมาจาก ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะหนองบัวลำพูหรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้ พี่เขาบอกขับมาความร้อนไม่ขึ้นเลย ความ ความร้อนขึ้นปกตินะ คือความร้อนไม่เกินครับ เนี่ยครับ ติดเครื่องอยู่ เครื่องแบบเงียบๆ เครื่องก็สวยนะครับ เครื่องแห้ง ระบบแอร์ใช้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ปิดลงมาหน่อยไหม ดูสีฝากระโปรงหน่อยนะครับ สีก็ค่อนข้างสวยนะ คันนี้เปิดไว้ราคา สามหมื่น บาทนะครับ เปิดที่ราคา สามหมื่น บาท ผมว่าค่อนข้างสวยนะ นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนครับ มีชุดโอนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือโอนได้เลย ก็มีแกะไปทำสีบ้างนะครับ น็อต น็อตขยับแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ชนหนักนะ ไม่มีชนหนักครับ อันนี้ก็น่าจะมีขยับไปแล้วเนี่ยครับ น็อตขยับนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ชนหนักครับ คิดว่าค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างสวย ค่อนข้างโอเคเลย ที่เขาบอกช่วงล่างดีมาก เสียงดังนิดนึงนะ อยู่ข้างโรงเรียนครับ อยู่ข้างโรงเรียนพนามวุฒาจารย์ครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงพอดี อันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับใช้ได้ นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็กระจกก็ไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าตอนนี้ก็เป็นที่เปิดประตูข้างใน ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน ด้านนอกเวลาเราเปิดแล้วก็มี มีตรงล็อกตรงเนี้ยครับ ตรงเชือกตรงเนี้ย แล้วก็กำมันก็เปิดได้ อันนี้คันนี้จริงๆผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ผมไม่แม่นเรื่องรถนะ ผมไม่ใช่เซียนรถ แต่ว่าผมเปิดช่องนี้ขึ้นมาคือ อยากจะพาทุกคนมาดูรถ เผื่อว่ามีคนอยากได้รถแบบไม่ใช่รถเต็นท์นะ คันนี้เกียร์ออโต้ครับ มีจอให้ด้วย แอร์ใช้ได้ปกตินะครับ โอ้โห ลมออก เนี่ยครับ ได้ยินเสียงนะ โอเค ผมปิดไว้ เสียงเครื่องคือรถคันนู้นไม่ใช่คันนี้ นี่ครับ บี เอ็ม บี เอ็ม คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะ ได้ยินพี่เขาบอกว่าจะขายเหมือนกัน เครื่อง J เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็คือแต่งมาพอประมาณพอสมควรเลย เครื่อง สอง เจ มันปะ คันนี้เครื่อง สอง เจ นะครับ สอง เจ คือ สามพัน ซีซี ครับ ก็ดูไปนิดหน่อย นิดหน่อยครับ ให้ดูทรงหน่อย คือใครอยากได้มีสองคันนะที่จะขาย คันนี้เปิดไว้น่าจะ หกหมื่นห้าพัน นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาดูของถูกกันก่อนครับ เพราะว่าตัวนั้นมันจะแพงไปหน่อยสำหรับผมนะ คือคันนี้ค่อนข้างสวย แล้วก็ราคาแบบน่ารักมาก เสียงเครื่องก็ดีครับ เสียงเครื่องเงียบนะ อ่ะ ลืมพามาดูข้างในเลยครับ อ่า โอเคครับ ปรับมุมกล้องแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเลนส์วายนะครับ นะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะ เบาะก็สวยครับ เบาะหนังนะ อันนี้คือข้างหลังครับ ข้างหลังคือค่อนข้างกว้างอยู่นะ ใช้ได้เลยครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะใช้ได้ เนี่ยครับ ข้างในค่อนข้างสะอาดครับ ภายในสะอาดเลย สำหรับผมนะ ผมมองว่าค่อนข้างสะอาด นะครับ เดี๋ยวดูผมข้างในข้างล่างหน่อยไหม โอเคเลยนะ ผมว่าค่อนข้างสวย ค่อนข้างสะอาด พี่เขาบอกคือเกขึ้นปกตินะครับ นี่คือรอบเครื่องนะ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณประมาณ หนึ่งพัน รอบครับ เอ๊ะ เบนซินทำไมรอบต่ำจัง รอบเครื่อง หนึ่งพัน รอบ เดี๋ยวขอขอแตะคันเร่งดูหน่อยได้ไหม โอ้โห เนี่ยครับ คือแตะคือมาเลย เครื่อง J นะ เครื่อง J คือใครชอบความแรงครับ อันนี้คือแรง แล้วก็ติดแก๊สมาด้วย ถ้ากลัวเปลืองก็น่าจะไม่เปลืองมากนะ ติดแก๊สมาแล้ว นะครับ ถ้าเปลี่ยนท่อมาเสียงประมาณนี้เลยนะ <laughs> คันนี้คือเปลี่ยนท่อมาแล้วครับ ก็ให้ดูสีสันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ สีสันค่อนข้างสวยนะ ทั้งภายในภายนอกครับ สีสันค่อนข้างโอเคเลย ไม่ต้องไปเก็บสีใหม่ ถ้าไปเก็บสีใหม่มีตรงกันชนนะ มีหน้าหลังครับ กันชนมีมีแบบสีแตกๆหน่อยละ แล้วก็ตรงนี้ตำหนิเป็นไฟท้ายแตกนิดนึงนะครับ ข้างนี้โอเคนะ ข้างนี้ไม่มีแตก ค่อนข้างสวย ดูข้างล่างไหมนะครับ ดูข้างล่างกันครับ ข้างล่างค่อนข้างสวยนะ แห้งๆ เฟืองท้ายไม่เยิ้มนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ให้ดูรอบๆรถหน่อย ก็ยางยางพอใช้ได้ครับ แต่ว่าแม็กค่อนข้างสวยอยู่นะ เป็นแม็กติดรถมาครับ อ่ะลืมลืมเปิดให้ดูยางอะไหล่เลย มีนะครับ อะไหล่ก็เป็นล้อแม็ก ยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กเหมือนกัน ของเดิมติดรถที่เขาบอก ได้มาสภาพนี้ค่อนข้างสวยเลย ถ้าใครเอาไปต่อผมว่ามีมีบวกกำไรได้นะ เพราะว่าเปิดไว้ที่สามหมื่น นะครับ เดี๋ยวเปิดประตูดูหน่อยอึ๊บ นี่กระจกไฟฟ้านะ นะครับ ทั้งสี่บานเลยกระจกไฟฟ้าก็แอร์ใช้ได้พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กไหมแอร์แบ็กผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างปีลึกอยู่เหมือนกัน แต่สภาพนี้ผมว่าโอเคแล้วแหละ ให้ดูพรมหน่อย ค่อนข้างโอเคเลยค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย ให้ดูเบาะข้างหลังนะครับ ข้างหลังเบาะก็มีช่องใส่เอกสารนิดนึง อ๋อ มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นตำหนินิดหน่อย เราไปทำฝาปิดเอา น่าจะได้อยู่ ที่เหลือก็ค่อนข้างโอเคนะ แอร์เย็นครับ แอร์เย็น ข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครจะมามาดูรถก็ลองถามพี่เขาได้ ว่าฝาตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่เราก็ไปทำเองครับ อันนี้ก็เป็นหนังแฮะ ตรงพนักพิงหัวเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าผมเรียกง่ายๆเลย เข้าใจง่ายๆเนาะ เป็นหนังครับ เป็นหนัง ไม่น่าเกลียดมากนะ ค่อนข้างสวยเลย ราคาเปิดที่ สามหมื่น บาทนะครับ เครื่องก็แห้งๆนะ เครื่องแห้งๆ ระบบน้ำโอเคครับ ระบบความเย็นคือไม่ไม่มีปัญหา พี่เขาขับทางไกลมาไปซื้อแล้วก็ขับกลับมาก็ค่อนข้างโอเค พี่เขาบอกความร้อนปกติครับ รถคันนี้มีเล่มนะครับ ชุดโอนพร้อมนะครับ ชุดโอนของเจ้าของเก่ามีมาให้นะ เนี่ยครับ พร้อมเลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ คือผมแค่มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลย เพราะว่าผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ อันนี้คือผมแค่ขอพี่เขามาถ่ายนะครับ ผมเห็นพี่เขาโพสต์ขายใน ใน Facebook ผมเห็นผมก็เลยขอมาถ่ายหน่อย เผื่อมีคนสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะ ก็ช่องหลักผมคือช่องเศรษฐีไม่มีนายครับ จริงๆผมเอาไปลงช่องหลักก็ได้นะ แต่ว่าไม่อยากให้มันรกช่อง ก็เลยมาเปิดช่องใหม่ให้มันเป็น รีวิวรถก็เฉพาะรถไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ